That your kiss is a gateway drug. Once you get one, it's never enough. Your kiss is a gateway drug. Once you get one, it's never enough. 'Cause
มา มา
เอ้ยเปลี่ยนแบบได้ไหมเปลี่ยนแบบเอาแบบ เปลี่ยนแบบดิ เปลี่ยน
เอามาดิก็มาดิครับ
กูบอกเปลี่ยนแมปไอ้แค่นี้โอ้โห
ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็
เอาธนูหาย
เอาก็โยนทิ้งทำไมเอาวิ่งมาวิ่งมา
เอามันโยนเอากูโยนทิ้งทำไม
ก็มึงกดเนี่ย
อ๋อ โยนทิ้งหมดเลย เฮ้ยเปลี่ยน map เปลี่ยน map กันดิเปลี่ยน
เอาใหม่เอาใหม่
map ดิ
นี่ไงเปลี่ยนแล้ว
แต่อาวุธเหมือนเดิมเอาอย่าเปลี่ยนอาวุธด้วยอ่ะ
ไม่เอาเอาอย่างนี้แหละไม่เป็นอะไรสักหน่อย
กูไม่ทันกูอยากได้ดาบกูอยากได้ดาบกูอยากได้ดาบ ขอดาบหน่อยเอามึงอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหขาวโพลนเลย นี่เอา
ด้านหลังมึง
ไอ้ยา
น่ะ
ปังเออกระโดดมาตีนี่เท่ไหม โอ้ยโอ้ยหมีหัวซุนกัน
เนี่ยเหลี่ยมอะเหลี่ยมอะ
ใครเหลี่ยมใครเหลี่ยม
เหลี่ยม
เหลี่ยมกันแน่นี่
เหลี่ยมเหรอ หึเหลี่ยม
ต้องให้พ้นรัศมีลูกธนู
มาปะมาปะ
โอ้ยกันทีเกยเหี้ยเมาส์ก็สั่นจังเลย อย่าเพิ่งยิงแล้วรอนเดียวอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเฮ้ยโอ้ เออเหี้ย ได้ไอ้นี่มึงไม่ใช่เพื่อนกูหลบไม่ได้
อะ ใช้ทุกปุ่มอย่าใช้ปุ่มเดียวบอกแค่นี้ไม่ใช่หลบธนูอะ ใช้ทุกปุ่มที่ใช้ได้ เออ มันก็พอได้นี่หว่า
ให้กูเข้าถึงตัวมึงหน่อย
จะ
เหี้ย
เอะก็จะตีอย่างเดียวอ่ะก็อย่างเงี้ยชิคเก้นอ่ะ
อะไรวะ อะไรวะใคร555วะ ปีกอะไรจับเว้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเลย
เออต้อง แหวนอะ
ไม่ได้แดกพี่หรอกน้องไอ้
ไม่ได้แดกคืออะไรวะ ไอ้พูดใหม่ดิ
โอ้ย
ไอ้พูดใหม่ดิ
อันนี้เปลี่ยน map เปลี่ยน map เปลี่ยน map เลย
โอ้ร้องว่ะร้องไหนบอกจะเอาจริงอันนี้ร้องร้อง
เปลี่ยน map เปลี่ยนไม่ได้ร้องเปลี่ยน map เฮ้ยเปลี่ยน map เปลี่ยน map เดี๋ยวนี้เปลี่ยน map เปลี่ยน map เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเอาไม่เปลี่ยนนะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนอาวุธดิโอ้ย อันนี้ยาอะไรเนี่ย ยาอะไรกัน
อืม
ปลาแล้วได้อะไรอย่างนี้ปกติ
ก็ป่าแล้วหิวไง
อ๋อปลาแล้วคิวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบไอ้แค่นี้รีบไอ้เหี้ยกำลังเรียนรู้อีดีเลย ว้ายช่วยกูด้วย
เฮ้ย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 เมาเมาเมา
โอ้ย กูจะตาย
เฮ้ยหนีไปไหนอ่ะ
แม่จ๋า นี่
หนีไปไหนอ่ะหนีไปไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงโอ้ย จะมีไหม
หนีไปไหนอ่ะ ร้องร้องเข้าไปร้องเข้าไป
ชี้วอน
วอนเอาวอนเอาตัวเองเอาวอนท้าเราก่อน
เอออย่าเพิ่ง
มาดิครับก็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 มาดิครับ
ทำก็ใจปุ่มโย
เนี่ยเรายังไม่ได้ใช้ยาฮิวเลยนะ
เฮ้ยมันเกินไปเปล่าวะ ทีเกิน เอาถ้าปลาแล้วมันจะฮิวเพื่อนเหรอ
เรียกฮิวเลือด เนี่ยเรายังไม่ได้ใช้ยาฮิวเลยนะ
เอากูกดเดินไม่ไป
ไปไหนอะครับ ไปไหนอะครับอุ๊ยกดผิด
เออ
อ้าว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ซิกแซก
เกินหนึ่งทีเกินไป
เจอ AW
อ้าวเหมือนเดิมแล้วไม่เอาธนูห้ามธนูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวไม่เล่นธนูเราจะเล่นอะไร อ่ะ
เออ
อ่ะ
เออ โอ้ย
ไปไหนอะครับ
โอ้ยกะทิอย่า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  เอาหายกูหายอ่ะ โอ้ยกะทิ มาเลยมาเลย โอ้ยโอ้ย จุ๊บ จุ๊บ ไป โอ้ยเลือดกูเลือดกูต้องขี้หมด เออ เฮ้ยกันทีให้กูยิงมั่ง โอ้ยเงย
โอ้ชิคเก้นว่ะ
เฮ้ยเล่นเปลี่ยนอาวุธเป็นอามันดาบเพชรดิ
โอ้โหถ้าดาบเพชรก็เกินไปว่ะ
น้ำยาแล้วเนี่ย คล่องแคล่วเหรอกินแล้วคล่องแคล่วเหรอ เอ้าตีไม่ได้เอ้าอะไรเนี่ย
เอาโดนติ
เอ้าทำไมโดนเตะอะ
น่าจะเน็ตหลุดมั้ง เดี๋ยวเชิญตี อ่ะ รับตี บอกเลยว่าถ้าคนเจอแค่นี้แล้วเราแบบร้องอ่ะคน
ไม่ร้องกูไม่ร้องตรงไหนยังไม่ร้องเลย
ร้องบอกเปลี่ยนอาวุธหน่อยดิเปลี่ยนอาวุธหน่อยดิเนี่ยร้องละร้องละ
ไม่ร้อง เอาเปลี่ยนอาวุธอ่ะกูก็ไม่ถนัดอะกูอยากได้ดาบอะเขาจะดาดออาโบดาบอะรู้จักไหม
อันนี้พลก็ร้องหรอ
น้ำยาของคล่องแคล่ว กินแล้วคล่องแคล่วกินคล่องแคล่ว กินแล้วไม่คล่องแคล่วเลยแม่งหนักกว่าเดิม
เชอร์ W tap W tap เข้าไป
เอา
W tap เข้าไปตาย
แล้วทำไมมันตายอย่างเงี้ย มันตายเร็วจังวะเปลี่ยนเป็นดาบ
ก็ไม่ฮิวเอ้ยกดผิดไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
เอา
อันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกินอย่าใช้ธนูอย่าใช้ธนูกูแบนธนูเลย
ไม่
เอาดู
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ชนะยังไง
ธนูมันไม่ได้ผิดกฎนะ
มันโกงอ่ะ
โกงอะไรวะ โอ้แค่นี้ก็
มา pickaxe มา ยา สวัสดหมดแล้วนะนี่เนี่ยนี่แน่นี่แน่ มาเลยอ้าวใช่ ไอ้เหี้ยเลือดกันครึ่งหลอดเลย
W tap W tap
คือ มันถือว่าเป็นการ์ตูนด้วย
นี่คือแบบยังไม่ได้เอาจริงเลยนะเฮ้ยแต่เอาจริงสุดๆแล้ว
โอ้ยแรงแรงนี่นะ เฮ้ยหนีแล้วเอาเว้ย เกินกับที่เกินไป
แต่มันเป็นแนวพี่น้อง
นี่ หาแผนสำรอง นี่ เสียงองศานี่เอา ดีเกินไปเปล่าวะ
อะไร
เล่นเป็นล็อกไม่ได้เหรอเล่นแบบเพื่อนอยากเล่นอย่างไรแล้ว
เอากดผิดอีกแล้ว
กูเบื่อแล้วทันทีไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
โอ้ร้อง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 คนร้องร้องแบบนี้ร้องร้อง
ไม่ร้อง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  มีตั้ง15,000เลย
เพราะฉะนั้นอย่าร้อง
ไม่ได้ร้อง ปัดปัดปัดขาปัดขาปัดแข้ง พยายามตีนขา
ลองปะลองปะ
ตีหัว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 
ลองปะ ลองปะ ตีหัวไม่เกี่ยว
ดีเลย โอ้
เนี่ยเรายังไม่ได้ใช้ฮิวเลยนะ
กูไม่ได้ใช้ไง
อะ ถ้าผลแค่นี้แบบก็แพ้อ่ะก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ
ก็เล่นกับมึงเนี่ยมึงเล่นบ่อยเนี่ยกูไม่ได้เล่นบ่อยอะไรขนาดนั้นไอ้เหี้ย
แค่คิวกด
กูเล่นแต่โลเค เอาก็ได้ แม่เลย
โอ้แค่นี้เรายังไม่ โอ้ย
ไม่เล่นเลยพอเลย
ไอ้ผลแค่นี้ก็ร้องว่ะร้องอ่ะร้องร้องทุกคนร้องร้องโป้เธอดูคลิปนี้ร้องจริง
เฮ้ยมึงอัดอยู่เหรอเฮ้ยผิดเลย